วิญญาณอมตะหลอมรวมขั้นสูงระดับ9ฟางหยวนตรวจสอบอย่างระมัดระวังและพบว่า รูปลักษณ์ของมันไม่แตกต่างจากระดับ8มากนัก อย่างไรก็ตาม มันผ่านการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพเรียบร้อยแล้ว นี่คือวิญญาณอมตะระดับ9ดวงที่2ของฟางหยวน ซึ่งจะช่วยเหลือเขาได้มาก สระหลอมรวมสีธาตุแห่งความโศกเศร้าจะยกระดับเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ9ด้วยสิ่งนี้ คฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ9คฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ9มีเพียงไม่กี่หลังในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ หอคอยดวงตาสวรรค์ของวังสวรรค์เป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ9ที่มีชื่อเสียงที่สุด น่าเสียดายที่วิญญาณชะตากรรมถูกทำลายไปแล้ว ดังนั้นมันจึงไม่สามารถสร้างขึ้นได้อีก เมื่อข้านำวิญญาณอมตะหลอมรวมขั้นสูงระดับ9ใส่กลับเข้าไปในสระหลอมรวมสี่ธาตุแห่งความโศกเศร้า คฤหาสน์วิญญาณอมตะหลังนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพเช่นกัน หากมีการจัดอันดับคฤหาสน์วิญญาณอมตะ มันจะได้รับอันดับหนึ่งอย่างแน่นอน ฟางหยวนประเมินอยู่ในใจ หากเป็นก่อนหน้าสระหลอมรวมสี่ธาตุแห่งความโศกเศร้าอาจอยู่ในระดับเดียวกับเมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อมันกลายเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ9มันสามารถก้าวข้ามเมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างง่ายดาย ท้ายที่สุด เมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีวิญญาณอมตะระดับ9แน่นอนว่าฟางหยวนต้องดัดแปลงสระหลอมรวมสีธาตุแห่งความโศกเศร้า เพื่อให้มันสามารถรองรับวิญญาณอมตะหลอมรวมขั้นสูงระดับ9ดวงนี้ ฟางหยวนเป็นเทพบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม และเป็นปรมาจารย์สูงสุดบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะดัดแปลงสิ่งนี้ ฟางหยวนเก็บวิญญาณอมตะหลอมรวมขั้นสูงระดับ9และตรวจสอบตัวเอง ดังคาด เมื่อเขาครอบครองวิญญาณอมตะระดับ9ดวงที่2ท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ก็แทบพังทลาย มันถูกใช้งานด้วยความเร็ว2เท่า นี่แสดงให้เห็นว่า วิญญาณอมตะหลอมรวมขั้นสูงระดับ9จะช่วยเหลือเขาได้เป็นอย่างมาก มันจะทำให้ฟางหยวนหลอมรวมและยกระดับวิญญาณอมตะระดับ8ได้อย่างง่ายดาย โชคดีที่เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะตะวันเดือดใช้พลังงานอมตะจำนวนมากไปแล้ว พวกเขาต้องเก็บพลังงานอมตะที่เหลือเอาไว้ เพื่อปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อม และเผื่อไว้ในกรณีฉุกเฉิน พวกเขาไม่สามารถตรวจสอบข้าบ่อยนัก นี่ช่วยลดแรงกดดันต่อท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ไปได้มาก ฟางหยวนตระหนักดีว่าท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์มาถึงขีดจำกัดแล้ว หากเขาหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับเก้าดวงที่สาม ท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์จะไม่สามารถปกปิดมันได้อย่างสมบูรณ์ ข้าควรหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับเก้าดวงที่สามหรือไม่ หากหลอมรวม ข้าจะหลอมรวมวิญญาณอมตะดวงใด ฟางหยวนสงบจิตใจและเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ ตอนนี้เขามีปัญหาทั้งภายในและภายนอก ปัญหาภายในอันดับแรกคือ ความไม่เสถียรของมิติช่องว่างจักรพรรดิ เนื่องจากร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าที่ไม่ขัดแย้งกัน เหตุการณ์ผิดปกติทุกชนิดเกิดขึ้น และทำให้ระบบนิเวศของมิติช่องว่างจักรพรรดิปั่นป่วน นอกจากนั้นยังมีภัยพิบัติ แม้แต่เทพก็ยังต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติ ท่ามกลางเทพทั้งสาม เป็นเรื่องยากที่เทพอมตะตะวันเดือดและเทพอมตะกลุ่มดาวจะใช้วิธีบนเส้นทางแห่งกาลเวลา เพื่อเร่งเวลาในมิติช่องว่างของพวกเขา เนื่องจากร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าที่ขัดแย้งกัน หลังจากทั้งหมด วิธีเร่งเวลาระดับสูงต้องสลักร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งกาลเวลาไว้ในมิติช่องว่างนั้น แต่ฟางหยวนเร่งเวลาของมิติช่องว่างจักรพรรดิเป็นสองเท่า นี่ช่วยเพิ่มผลผลิตพลังงานอมตะได้มาก อย่างไรก็ตาม ฟางหยวนไม่สามารถเพิ่มความเร็วมากกว่านี้ มิฉะนั้นเหตุการณ์แปลกประหลาดจะปะทุขึ้นบ่อยครั้ง และก่อตัวเป็นภัยพิบัติที่น่าสะพรึงกลัว ภัยพิบัติเหล่านี้จะทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง มันจะสร้างความสูญเสียอย่างมาก หากความสูญเสียเกิดขึ้น มันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อฟางหยวน ก่อนหน้านี้ฟางหยวนใช้ท่าไม้ตายอมตะพื้นที่ก่อนหน้า และสระแก่นแท้ปีเพื่อกู้คืนแหล่งทรัพยากรบางส่วน แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถใช้งานพวกมันได้อีก เนื่องจากน้ำในสระแก่นแท้ปีถูกใช้ไปจนหมด นอกจากนั้น วิธีนี้ยังต้องพึ่งพาร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางกาลเวลา เหตุการณ์แปลกประหลาดจะปะทุขึ้น เมื่อร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งกาลเวลากระจายตัวไปอย่างไร้ระเบียบ มันจะซ้ำเติมสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อลดความเสี่ยงนี้ ข้าต้องสร้างเส้นโลหิตกาลเวลา ปัญหาต่อมาของมิติช่องว่างจักรพรรดิก็คืออาหารของร่างทารกอมตะ ร่างทารกอมตะของฟางหยวนถูกสร้างขึ้นจากวิญญาณอมตะทารกอมตะระดับเก้า มันต้องการอาหารทุกช่วงเวลาหนึ่ง และอาหารของมันก็คือมิติช่องว่างระดับใกล้เคียงกับมัน ฟางหยวนเป็นผู้อมตะระดับ9เขาต้องกินมิติช่องว่างระดับ9เมื่อพิจารณาถึงจุดนี้ มีเพียงเทพอมตะตะวันเดือดและเทพอมตะกลุ่มดาวเท่านั้นที่เป็นอาหารของฟางหยวน มันยากเกินไป แต่ฟางหยวนเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เขาวางแผนต่อต้านเทพอมตะสวรรค์พิภพที่ฟื้นคืนชีพในถ้ำปีศาจคลั่ง ก่อนที่เทพอมตะสวรรค์พิภพจะตาย เขาอยู่ห่างจากระดับ9เพียงเล็กน้อย ศพของเขามีมิติช่องว่างกึ่งระดับ9ยิ่งไปกว่านั้น เทพอมตะสวรรค์พิภพยังบ่มเพาะบนเส้นทางสวรรค์ มันมีเอกลักษณ์และเสถียรมาก ด้วยปกติเมื่อผู้อมตะเสียชีวิต มิติช่องว่างของพวกเขาจะไม่เสถียรและจะผสานตัวเข้ากับโลกภายนอกเพื่อดูดซับปราณสวรรค์พิภพ กระทั่งก่อตัวเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์หรือถ้ำสวรรค์ แต่มิติช่องว่างบนเส้นทางสวรรค์ของเทพอมตะสวรรค์พิภพพิเศษและเสถียรมาก ในอนาคต หากไม่มีทางเลือก ข้าจะแยกดวงวิญญาณของข้า และเข้ายึดครองร่างกายของเทพอมตะสวรรค์พิภพเพื่อสร้างร่างแยกบนเส้นทางสวรรค์ จากนั้นข้าจะใช้ร่างนี้ก้าวเข้าสู่ระดับ9ก่อนจะกลืนกินมิติช่องว่างระดับ9ของมัน ศพของเทพอมตะสวรรค์พิภพเป็นอาหารในอนาคตของฟางหยวน แน่นอนว่าการทำเช่นนี้ค่อนข้างสิ้นเปลือง หากเป็นไปได้ ฟางหยวนต้องการร่างแยกที่เป็นเทพบนเส้นทางสวรรค์เพื่อช่วยเหลือเขามากกว่า นอกจากปัญหาภายใน ฟางหยวนยังมีปัญหาภายนอก ปัญหาภายนอกก็คือเหล่าเทพ ฟางหยวนลอบหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ9 2ดวงอย่างเงียบๆ นี่เป็นข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาในเวลานี้ เทพคนอื่นๆก็มีข้อได้เปรียบบางอย่างเช่นกัน เทพอมตะตะวันเดือดปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อมได้มากที่สุด ท่ามกลางเทพทั้งสาม ในอาณาเขตของเขา เขาสามารถต่อสู้กับเทพอีกสองคนพร้อมกัน และกระทั่งเป็นฝ่ายได้เปรียบ หลังจากทั้งหมด ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าขยายพลังอำนาจได้มากเกินไป เทพอมตะกลุ่มดาวจะด้อยกว่าเทพอมตะตะวันเดือดในแง่มุมนี้ แต่ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญาที่นางปรับแต่งได้ก็เหนือกว่าฟางหยวนอย่างชัดเจน นอกจากนี้ ฟางหยวนยังสามารถคาดเดาว่า เทพอมตะกลุ่มดาวกำลังดัดแปลงท่าไม้ตายของนาง ฟางหยวนแทบไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้ เขาได้รับวิญญาณอมตะระดับ9 2ดวง แต่เขาไม่มีท่าไม้ตายอมตะที่ใช้งานร่วมกับพวกมัน ทักษะด้านการคิดค้นท่าไม้ตายของฟางหยวนด้อยกว่าเทพอมตะกลุ่มดาว ด้วยเหตุนี้ วิญญาณอมตะระดับ9ทั้งสองดวงจึงไม่สามารถให้ความช่วยเหลือฟางหยวนได้อย่างเต็มที่ ยังมีอีกแง่มุมหนึ่งของเทพทั้งสองที่ฟางหยวนรู้สึกอิจฉา เทพอมตะตะวันเดือดมีถ้ำสวรรค์นิรันดร ขณะที่เทพอมตะกลุ่มดาวมีวังสวรรค์ ทั้งสองมีฐานที่มั่นของตนเอง ตราบเท่าที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ภายใน พวกเขาจะสามารถแสดงพลังอำนาจของจักรพรรดิเต๋าที่แท้จริง สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีป้อมปราการที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถทะลวงผ่าน แม้สถานการณ์จะเลวร้าย ตราบเท่าที่พวกเขามีฐานที่มั่น พวกเขาจะสามารถตั้งหลักและรอเวลาตอบโต้ แต่ฟางหยวนไม่มีมัน มิติช่องว่างจักรพรรดิไม่เสถียร เขาจะกล้าใช้มันเป็นสนามรบได้อย่างไร เขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับเทพอีกสองคนในแง่มุมนี้ ท้ายที่สุด เทพทั้งสองก็เคยมีชีวิตอยู่ในอดีต ขณะที่ฟางหยวนไม่แม้แต่จะเป็นผู้อมตะระดับ 8 ในชีวิต 500 ปีของเขา สาเหตุหลักที่ทำให้ฟางหยวนพบกับความยากลำบากในชีวิต 500 ปี คือเจตจำนงสวรรค์ มันเป็นการจัดเตรียมเพื่อใช้ฟางหยวนเป็นตัวหมากเบี้ย ดังนั้นเมื่อฟางหยวนพบกับสถานการณ์ที่เลวร้าย เขาจะไม่มีสถานที่หลบภัย ฟางหยวนครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ แต่เขาก็ไม่สามารถตัดสินใจ เขากำลังเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ยากลำบาก เขาควรหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ 9 ต่อไปหรือไม่ ไม่ว่าเขาจะเลือกเส้นทางใด มันก็จะส่งผลกระทบต่อเขาอย่างมาก ตัวอย่างเช่น หากเขาเลือกหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ 9 ที่สามารถใช้ในการต่อสู้โดยตรง เขาอาจสามารถปราบปรามเทพคนอื่นๆ หากเขาไม่หลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ 9 ท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์จะยังสามารถปกปิดความจริงได้อีกชั่วระยะเวลาหนึ่ง ฟางหยวนสามารถใช้โอกาสนี้สะสมความได้เปรียบ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของฟางหยวน ข้ามีข้อมูลไม่เพียงพอ ฟางหยวนถอนหายใจ ต่างจากการต่อสู้ในถ้ำปีศาจคลั่ง ตอนนี้เหล่าเทพมีเวลาพัฒนาตัวเอง วิธีการและไพ่ตายของพวกเขาเปลี่ยนไปแล้ว สถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนทำให้การตัดสินใจเป็นเรื่องยาก ข้อดีของการเลือกเผชิญหน้าโดยตรง คือสามารถรับข้อมูลได้อย่างเต็มที่ แต่ฟางหยวนรู้สึกว่าแผนการปราบปรามเทพทั้งสองคนพร้อมกันค่อนข้างยาก พวกเขามีอาณาเขตของตนเอง หากพวกเขาร่วมมือกัน ฟางหยวนจะยิ่งยากลำบาก เมื่อการแข่งขันของสามเทพยืดเยื้อออกไป ความสำคัญของข้อมูลก็ยิ่งเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม ฟางหยวนไม่เชี่ยวชาญด้านนี้ เส้นทางแห่งข้อมูลมีความเชี่ยวชาญด้านการรวบรวมข้อมูล แต่ฟางหยวนไม่เคยมีความสำเร็จที่โดดเด่นบนเส้นทางสายนี้ นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความก้าวหน้าบนเส้นทางแห่งข้อมูล แม้ลี่เสี่ยวไปจะมีอนาคตที่สดใสบนเส้นทางแห่งข้อมูล แต่ตอนนี้เขายังเป็นเพียงตัวหมากที่ไม่สามารถใช้งาน ฟางหยวนมีรากฐานบางอย่างบนเส้นทางแห่งข้อมูล แต่ความสำเร็จบนเส้นทางแห่งข้อมูลของเขาไม่เคยก้าวหน้าทันความต้องการของเขา เปรียบเทียบกับเทพอีกสองคน ฟางหยวนยังด้อยกว่ามากในแง่มุมนี้ เทพอมตะตะวันเดือดตรวจสอบเขา เทพอมตะกลุ่มดาวอนุมานเขา แต่ฟางหยวนไม่มีวิธีตอบโต้ทั้งสอง ขณะที่ฟางหยวนกำลังไตร่ตรองเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ สถานการณ์ในทะเลทรายตะวันตกก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว หว่านเซียว หว่านห่าวกวาง ซุนหวัง หว่านซื่อหง โจซ่งซิน และคนอื่นๆ มาถึงฐานทัพใหญ่ของตระกูลเซียว ข้ารู้จุดประสงค์การมาของพวกเจ้าแล้ว ตระกูลฟางก้าวเข้าสู่เส้นทางสายปีศาจ พวกเขาเป็นความอัปยศของทะเลทรายตะวันตก ตระกูลเซียวของข้ายินดีสนับสนุนตระกูลหว่าน เพื่อกอบกู้ดินแดนที่ถูกปล้นชิงไป เสี่ยวเย่หูแสดงจุดยืนของตระกูลเซียว หลังจากเจรจาอยู่ชั่วครู่ ตระกูลหว่านยินดีมอบแหล่งทรัพยากรหลายแห่งให้กับตระกูลเซียวเป็นการตอบแทน ในเวลาเดียวกัน วังสวรรค์จะสนับสนุนหินวิญญาณอมตะให้พวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น วังสวรรค์ยังรับประกันว่า หากเทพอมตะหลอมรวมสวรรค์เคลื่อนไหว เทพอมตะกลุ่มดาวจะปรากฏตัวเพื่อขัดขวางเขา และปกป้องกองกำลังฝ่ายธรรมะของทะเลทรายตะวันตก ด้วยความช่วยเหลือจากโจซ่งซินและหวานซื่อหง กองกำลังพันธมิตรฝ่ายธรรมะทะเลทรายตะวันตกเพื่อต่อต้านตระกูลฟางจึงถือกำเนิดขึ้นในที่สุด ตัดภาพไปยังภายในมิติช่องว่างจักรพรรดิ ณ ทะเลทรายตะวันตกน้อย ใบหน้าของนางเงือกอี้ซีกลายเป็นซีดขาว นางหอบหายใจอย่างหนักหน่วง ขณะมองอุโมงค์ทรายลอยฟ้าที่อยู่ด้านหน้า ในที่สุดก็สำเร็จ วี่ซีพึมพำ ผู้อมตะเผ่ามนุษย์หินซื่อสารเพ่ยขอบคุณนาง วี่ซี เจ้าเชี่ยวชาญเส้นทางแห่งวารี การจัดการแหล่งทรัพยากรบนเส้นทางแห่งปฐพีเป็นเรื่องยากสำหรับเจ้า แต่ข้าไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยตนเองจริงๆ เผ่ามนุษย์หินเชี่ยวชาญเส้นทางแห่งปฐพี นี่คือความสามารถโดยกำเนิดของเผ่าพันธุ์ เดิมทีซื่อสานเพยและซื่อกังไปเป็นผู้รับผิดชอบภารกิจนี้ อย่างไรก็ตาม เมื่อไม่นานนี้ฟางหยวนส่งผู้อมตะเผ่ามนุษย์หินหลายคนออกไปทำภารกิจนอกมิติช่องว่างจักรพรรดิรวมถึงซื่อกัวไป ซื่อสารเพยไม่มีทางเลือกนอกจากต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ในที่สุดวี่ซีก็รับภารกิจนี้ แม้วี่ซีจะเชี่ยวชาญบนเส้นทางแห่งวารี แต่นางเป็นผู้อมตะระดับ7ด้วยความร่วมมือของทั้งสอง พวกเขาใช้เวลาเกือบ10 วันในการจัดการแหล่งทรัพยากรนี้ เมื่อเห็นซื่อสารเพยแสดงความขอบคุณ วี่ซีตอบกลับด้วยทัศนคติที่อ่อนน้อมถ่อมตน นางมีแผนการของนาง แหล่งทรัพยากรเช่นอุโมงค์ทรายลอยฟ้าสามารถใช้เป็นจุดชีพจรของเส้นโลหิตปฐพี ร่างแยกของฟางหยวนจะมาที่นี้เพื่อสร้างค่ายกลวิญญาณอมตะ และเปลี่ยนมันเป็นจุดชีพจรของเส้นโลหิตปฐพี นี่เป็นโอกาสที่ข้าจะได้พบร่างแยกของท่านฟางหยวน ย้อนกลับไป เมื่อวี่ซีเห็นร่างหลักของฟางหยวน ความมุ่งมั่นของนางถูกสั่นคลอน แต่นางก็สามารถก้าวข้ามช่วงเวลานั้นมาได้ นางไม่หวังที่จะสร้างสายสัมพันธ์กับร่างหลักของฟางหยวน ดังนั้นนางจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ร่างแยกของเขา ตราบเท่าที่นางสามารถเชื่อมต่อกับฟางหยวน และกลายเป็นคู่หมั้นของเขา สถานะของเผ่าเงือกจะมั่นคงและไม่สั่นคลอน ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยความสัมพันธ์ดังกล่าว เผ่ามนุษย์เงือกจะได้รับการคุ้มครองและพัฒนาได้ดีขึ้น นี่เป็นแผนการปัจจุบันของวี่ซี ดังนั้นนางจึงรับภารกิจนี้ ทันใดนั้น ร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า ท่านอูสวย ซื่อสารเพยแสดงความเคารพ เขามาที่นี่ อูสวยเป็นร่างแยกของฟางหยวน หัวใจของวี่ซีเต้นเร็วขึ้น ขณะที่นางพยายามให้กำลังใจตัวเอง ตอนนี้เผ่ามนุษย์เงือกขึ้นอยู่กับนางแล้ว วี่ซีเร่งตรวจสอบภาพลักษณ์ของตนเอง ครั้งนี้นางสวมสร้อยคอไข่มุกที่หายากและล้ำค่า มันปลดปล่อยกลิ่นอายของท้องทะเลออกมาอย่างต่อเนื่อง เสื้อคลุมที่งดงามของนางเผยให้เห็นรูปร่างที่เย้ายวนใจ ขณะที่เกล็ดของนางส่องประกายสว่างไสวไร้ตำหนิ วี่ซีพยักหน้าด้วยความพึงพอใจอยู่ภายใน และพยายามให้กำลังใจตนเอง นางมองไปรอบๆด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า ขณะที่นางพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อแสดงท่าทางที่น่าหลงใหล ซื่อสารเพยตกตะลึง เขาเข้าใจแผนการของเงือกสาวผู้นี้ทันที เมื่ออูสวยมาถึง วี่ซีกล่าวเบาๆ คารวะท่านอูสวย เสียงของนางทำให้ร่างกายของซื่อสารเพยสั่นสะท้าน จากนั้นเขาก็เร่งทักทายอูสวยเช่นกัน อูสวยที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าชำเลืองมองพวกเขา และพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะกระตุ้นใช้ท่าไม้ตายเพื่อตรวจสอบอุโมงค์ทรายลอยฟ้าอย่างระมัดระวัง หลังจากตรวจสอบ อูสวยกล่าวด้วยความพึงพอใจ ไม่เลว พวกเจ้าจัดการอุโมงค์ทรายลอยฟ้าได้ดีมาก จากนั้นอูสวยก็เริ่มจัดตั้งค่ายกลวิญญาณอมตะ วี่ซีเฝ้ามองอูสวยอย่างระมัดระวัง เขามีมัดกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งและหล่อเหลา เขาเหมือนวีรบุรุษที่ไม่มีผู้ใดสามารถเปรียบเทียบ รูม่านตาสีเหลืองอำพันของเขาดูลึกลับน่าค้นหา เขามังกรบนศีรษะของเขาใหญ่โตน่าเกรงขาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกล็ดมังกรสีทองที่ส่องประกายระยิบระยับ พวกมันตรงตามแนวคิดด้านความงามในความรู้สึกของเผ่าเงือก งดงามนัก วี่ซีชื่นชมอยู่ในใจ ความงามของร่างหลักของฟางหยวนทำให้นางตกใจ นางรู้สึกถึงความต่ำต้อยของตนเอง แต่รูปลักษณ์ของอูสวยทำให้หัวใจของนางเต้นแรง หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมง อูสวยก็ประสบความสำเร็จในการจัดตั้งค่ายกลวิญญาณอมตะ ท่านอูสวยช่างยอดเยี่ยมนัก ท่านสามารถจัดตั้งค่ายกลวิญญาณอมตะได้โดยใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อย วี่ซีเร่งยกย่อง อูสวยยิ้ม นั่นยังไม่สามารถสรุป ข้าต้องทดลองใช้งานจริงก่อน ดูแลความปลอดภัยของตนเอง การกระตุ้นใช้งานค่ายกลวิญญาณอมตะครั้งแรกมีความเสี่ยง หากมันล้มเหลว ค่ายกลวิญญาณอมตะอาจแตกเป็นชิ้นๆ ผู้อมตะจะได้รับผลกระทบย้อนกลับที่ร้ายแรง นอกจากนั้น สภาพแวดล้อมก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ค่ายกลวิญญาณอมตะของที่นี่ มันเป็นจุดชีพจรของเส้นโลหิตปฐพี หากมันล้มเหลวหรือพังทลาย นอกจากแหล่งทรัพยากรจะได้รับความเสียหายครั้งใหญ่ มิติช่องว่างจักรพรรดิก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย ก่อนหน้านี้เคยเกิดความล้มเหลวหลายครั้งในการจัดตั้งค่ายกลวิญญาณอมตะของจุดชีพจร มันทำให้เกิดสถานการณ์ที่น่ากลัว อูสวยกระตุ้นใช้งานค่ายกลวิญญาณอมตะอย่างระมัดระวัง เขาเป็นผู้อมตะบนเส้นทางแห่งธาตุ เหตุผลที่เขาสามารถจัดตั้งค่ายกลวิญญาณอมตะ เพราะเขาแบ่งปันความสำเร็จกับร่างหลัก ดังนั้นหากมันเกิดข้อผิดพลาด มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับอูสวยที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง ค่ายกลวิญญาณอมตะเริ่มทำงาน ไม่มีสิ่งใดผิดพลาด ดวงตาของอูสวยส่องประกายสว่างไสวอย่างต่อเนื่อง หลังจากสูดหายใจหลายครั้ง ในที่สุดวี่ซีก็ไม่สามารถอดทน นางเข้าหาอูสวยอย่างกล้าหาญและกล่าวด้วยท่าทางเคารพ ท่านอูสวย ดูเหมือนค่ายกลจะไม่มีปัญหา อูสวยไม่ได้มองนาง เขาสูดหายใจและขมวดคิ้วเล็กน้อย กลิ่นนี้คือ วี่ซีมีความสุขมาก และกำลังจะตอบกลับด้วยความเขินอาย ว่ามันคือกลิ่นหอมจากไข่มุกของนาง แต่ในจังหวะนี้ ค่ายกลพลันระเบิดคืนอย่างกระทันหัน กลิ่นเหม็นพวยพุ่งออกมาจากอุโมงค์ทรายลอยฟ้า ในระยะ10 ลี้เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น ใบหน้าของวี่ซีกลายเป็นซีดเผือด นางแทบอาเจียนออกมา กลิ่นหอมของไข่มุกไม่สามารถกลบกลิ่นเหม็นเหล่านี้ นอกจากนี้สร้อยคอไข่มุกสีขาวบริสุทธิ์ของนางยังถูกย้อมเป็นสีดำ อูสวยหัวเราะเสียงดัง อย่ากังวล นี่คือกลิ่นดิน วิธีย้ายอุโมงค์ทรายลอยฟ้าไม่ดีพอ ดังนั้นกลิ่นเหม็นจึงสะสมอยู่ในอุโมงค์ทราย แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว มันถูกปลดปล่อยออกมาแล้ว ไม่มีภัยคุกคามซ่อนอยู่ ขอแสดงความยินดีกับท่านอูสวย ซื่อสารเพ่ยเร่งตอบสนอง วีซีอดทนต่อกลิ่นเหม็นและยกย่องเช่นกัน ทั้งหมดเป็นเพราะความสามารถของท่านอูสวย นางรวบรวมความกล้าเข้าหาเขาอีกครั้ง นางพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดึงดูดสายตาของอูสวย แต่ในเวลานี้หินทรายกลับพุ่งออกมาจากอุโมงค์ทรายลอยฟ้า หินทรายที่ชื้นแฉะปลดปล่อยกลิ่นเหม็นยิ่งกว่าก่อนหน้า หินทรายลอยขึ้นสู่อากาศก่อนจะตกลงมาและสาดกระจายไปทั่ว มันไม่ต่างจากขยะเปียก วีซีมองเห็นหินทรายเหล่านั้นด้วยความสิ้นหวัง ร่างกายของนางเปรอะเปื้อนไปด้วยของเหลวสีดำ ในสถานการณ์นี้ไม่ว่านางจะงดงามเพียงใด อูสวยก็จะไม่หวั่นไหว หลังจากนั้นสักครู่ เม็ดทรายละเอียดจำนวนมากก็พุ่งออกจากอุโมงค์ทรายลอยฟ้าอีกครั้ง เม็ดทรายโปรยปรายลงมาราวกับละอองฝน เมื่อเวลาผ่านไป อุโมงค์ทรายลอยฟ้าก็กลายเป็นจุดชีพจรของเส้นโลหิตปฐพีอย่างสมบูรณ์ อูสวยพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริง ตอนนี้เส้นโลหิตปฐพีวงที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม้เราจะเคยสร้างเส้นโลหิตปฐพีวงที่สองก่อนการต่อสู้ที่ถ้ำปีศาจคลัง แต่เส้นโลหิตปฐพีทั้งสองวงก่อนหน้ายังไม่สามารถแข่งขันกับเส้นโลหิตปฐพีในปัจจุบัน ข้ามั่นใจว่าโลกนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆ วี่ซีกล่าวเสริม อูสวยชำเลืองมองนางและซื่อสารเพยก่อนจะบินจากไป วี่ซีและซื่อสารเพยเร่งกล่าวลา เพียงเมื่ออูสวยหายตัวไปที่เส้นขอบฟ้า วีซีจึงหันหน้ากลับมามองตัวเอง และถอนหายใจด้วยความผิดหวัง ซื่อสารเพยหัวเราะอยู่ในใจ เขารู้แผนการของเงือกสาวผู้นี้ แต่เขาไม่ได้เย้ยหยันนาง เผ่ามนุษย์เงือกย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในมิติช่องว่างจักรพรรดิระยะหนึ่งแล้ว มันไม่สั้นและไม่ยาว ผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือกขยันขันแข็ง ผู้อมตะเกือบทั้งหมดต่างรู้จักพวกนาง ในความคิดเห็นของซื่อสารเพย การพึ่งพาความแข็งแกร่งเพื่อเอาชีวิตรอดเป็นแผนการที่ชาญฉลาด เขาไม่ได้รู้สึกเป็นปฏิปักษ์ต่อเผ่ามนุษย์เงือก ท้ายที่สุด เผ่ามนุษย์หินก็เป็นผู้ชายทั้งหมด พวกเขาไม่สามารถแข่งขันกับพวกนาง ดังนั้นซื่อสารเพยจึงแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่องราว ข้าจะจัดการแหล่งทรัพยากรบนเส้นทางแห่งปฐพีแห่งต่อไป เทพธิดาอี้ซี เจ้าต้องการร่วมงานกับข้าอีกครั้งหรือไม่ ในความเป็นจริง ซื่อสารเพยต้องการร่วมงานกับผู้อมตะบนเส้นทางแห่งปฐพี แต่ตอนนี้มิติช่องว่างจักรพรรดิกำลังขาดแคลนกำลังคนอย่างรุนแรง วี่ซีเคยร่วมงานกับเขาแล้ว ทั้งสองสามารถสร้างความร่วมมือกันได้ดีในระดับหนึ่ง วีซีสอบถามรายละเอียดก่อนจะปฏิเสธอย่างสุภาพพร้อมกับท่าทางลำบากใจ แหล่งทรัพยากรบนเส้นทางแห่งปฐพีถัดไป ไม่สามารถใช้เป็นจุดชีพจรของเส้นโลหิตปฐพี นั่นหมายความว่าวีซีจะไม่พบร่างแยกของฟางหยวน ดังนั้นนางจึงไม่มีแรงจูงใจที่จะรับภารกิจ ซื่อสารเพยแสดงความเข้าใจ จากที่ข้าเห็น เจ้าควรพักผ่อน วีซีรู้สึกประหลาดใจ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจของนาง ผู้อมตะในมิติช่องว่างจักรพรรดิพักผ่อนด้วยงั้นหรือ นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้ยินคำว่า พักผ่อนจากผู้อมตะของที่นี่ ซื่อสารเพ่ยหัวเราะ นี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของข้า หอคอยภารกิจจะไม่มีวันว่างเปล่า แท้จริงแล้วมันมีภารกิจไม่รู้จบสิ้น ขณะที่เราขาดกำลังคน คนส่วนใหญ่ไม่มีความชำนาญในภารกิจ แต่เราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องบังคับตัวเองให้ทำมันเท่านั้น มันเหมือนกับเจ้าที่บ่มเพาะบนเส้นทางแห่งวารี และต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการจัดการแหล่งทรัพยากรบนเส้นทางแห่งปฐพี เจ้าอาจไม่สามารถแสดงพลังได้ถึง 20 ส่วน ซึ่งอาจทำให้เจ้ารู้สึกอึดอัดใจ ดังนั้นข้าขอแนะนำให้เจ้ารับภารกิจบางอย่าง เพื่อช่วยให้เจ้าสามารถแสดงพลังทั้งหมดของเจ้าออกมา ด้วยวิธีนี้เจ้าจะสบายใจขึ้น วี่ซีพยักหน้า และแสดงความขอบคุณ แต่นางกลับกระอักเลือดอยู่ในใจ สิ่งที่เรียกว่าการพักผ่อนก็ยังเป็นการทำภารกิจ ผู้อมตะเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่รู้ว่า การพักผ่อนที่แท้จริงเป็นอย่างไร นอน ข้าไม่ได้นอนมาหลายสิบวันแล้ว ข้านอนเพียง5ครั้งตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ และการนอนแต่ละครั้งก็น้อยกว่า4ชั่วโมง ข้าอยากนอน ข้าจะนอนจนกว่าจะตื่นขึ้นเองตามธรรมชาติ เหตุใดแหล่งทรัพยากรบนเส้นทางแห่งปรพีจึงหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบสิ้นเมื่อเร็วๆนี้ ข้าเบื่อหน่ายกับการดูแลแหล่งทรัพยากรเหล่านี้จนถึงจุดที่อยากอาเจียนแล้ว ข้าหวังว่าแหล่งทรัพยากรบนเส้นทางแห่งวารีจะถูกส่งเข้ามาบ้าง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ วีซีรู้สึกอยากตบตนเองด้วยความโกรธ เจ้ากำลังคิดสิ่งใดอยู่ เจ้ายังต้องดูแลแหล่งทรัพยากรเพิ่มเติมอีกงั้นหรือ ข้าหวังว่าแหล่งทรัพยากรจะไม่ถูกส่งเข้ามาอีกต่อไป ข้าหวังว่าภารกิจจะมีน้อยลง ข้าหวังว่าผู้อมตะคนอื่นๆจะจัดการพวกมันแทนข้า นอน ข้าอยากนอน